สวัสดีครับจากณัฐนะครับ วันนี้มีรถสวยๆนะครับ มารีวิวมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ รุ่น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัว Special นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายตัวสุดท้ายนะครับ ของรุ่น แอล สามหกศูนย์แปด แล้วนะครับ ตัวนี้ สามสิบหก แรงม้า แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอย ข้อดีของเขานะครับ เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เกียร์เข้าข้างพวงมาลัยแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ รถถือว่าสวยจดทะเบียนทะเบียนนะครับ ปี ห้าแปด นะครับ เดี๋ยวพาชมรีวิวใกล้ๆนะครับ รอบๆคันก่อนที่จะรีวิวทดสอบระบบการทำงานให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน ยางหน้าก็โหลนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขายตามราคานี้ก่อน เราเก็บสีคันล่างให้เอาแบบราคาเบาๆก่อนอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หาง ตัวนี้รถมาเดิมๆ รถสวยอยู่แล้วนะครับ ดูหน้าใบดันนะครับ เต็มๆอยู่เลยนะครับ ผมก็คือลูกค้ามาซื้อร้อยทั้งร้อยครับ เขาก็ต้องการให้เก็บสีเก็บพวกจุดที่มันถลอกเราก็เก็บให้เลยครับ คือเช็คให้ไว้ก็คือพร้อมส่งนะครับ แต่ตัวนี้พวกน้ำมันเครื่องของเหลวก็คือตามสภาพนะครับ ยังไม่ได้ทันได้เปลี่ยนนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ไมล์แท้ รถสวย ห้องคลัตช์ตัวนี้ตัดท่อนแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ดูชุดท้ายครับ หางจะเป็น สองสองห้า E Heavy Plus นะครับ รถสวยระบบพร้อมใช้นะครับ เกียร์ shuttle แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ใครที่สนใจราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ สนใจสามารถมาทดลองขับมาดูรถได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ วังสามหมออุดรธานี เชิญชมรีวิวนะครับ ไม่หลวมไม่ไอครับ เครื่องแน่นควันไม่ไหลนะครับถือว่ากิบๆครับสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับตัวนี้ สามหกศูนย์แปด เอส พี สภาพสวยๆครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเป็นตัว special เกียร์ shuttle แล้วด้วยนะครับสนใจมาดูรถได้ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเราขายเฉพาะเงินสดและก็ออกผ่านธกสได้นะครับสนใจก็มาทดลองขับดูได้ขอบคุณครับ